พี่น้องครับเบิ้งกุ้งเต้นกับผม แสบๆกับผมของแสบเลยกับผม ไม่ใช่อาจารย์ <laughs> อาจารย์เขาตาที่ สุขสวัสดีพี่น้องฟังไปบ้านเฮาที่เข้ารบรักฮักแพงพี่น้องครับพระธาตุเชิงชุ่มกูบานพระตำหนักผู้พ่านคู่เมืองงามเรื่องหนองหานและตรการปราสาทเพิงสวยสุดซึ้งสาวผู้ไทยถิ่นมั่นในพุทธธรรมและนี่คือคำขวัญของพี่น้องบ้านเฮาชาวจังหวัดสกลนครต้อนรับครับตอนพี่น้องก็สู่บรรยากาศของรายการผมเสียงเพียวเมืองสกลนครพี่น้องครับผมกับบรรยากาศมือฝนตกลิ้นพำๆเข้าพักกับมายำมือนี่หากุ้งพี่น้องเอ้ยนะครับผมทักทายอาจารย์ป่องผอ.บี้ผู้จัดการและเจ้าของพื้นที่น้องสลาครับผมสวัสดีครับโอ้โห มาแล้วโฮเซลฟอนแอนฝนตกแบบนี้เจ้าหากินข้าวแน่บ่นอ มาครับพี่น้องครับเราจะมาดูครับผม อันนี้กุ้งเดียวหาไปแล้วเฮามาปล่อยใส่กระชังนะพี่น้องเด้อ <laughs> เป็นเด้อเลยใส่ด้วยอาจารย์ปองมาดู
เต็มเลยล่ะ
ฮะ
เต็ม
ตีกุ้งนี่บ่
มีแต่เนี่ย
นี่แต่เนี่ย พี่น้องครับเห็นบ่ครับตัวกุ้งครับผม นี่คือตัวกุ้งนะฮะเราจะเอาขึ้นมาเลือกครับผม นะครับผมเอามาบอกพี่น้องครับบรรยากาศครับฝนตกครับผม
พ่อกุ้งที่ไหนกุ้งไหม
ฮะ
กุ้งร้ายพ่อ
บอกลูกพี่หมูหมึกกุ้ง
หมูบึกจึ้น
หมูเต้นจะไหนหมูหมึกกุ้ง
หมูบึก
หมูหมึกกุ้ง
หมูบึกกึ้ง
กุ้งมาเป็นกึ่งเอาไหมหมูหมึกกุ้ง
หมูบึกกึ้ง
โอ้ยกึ่งพร้อมจริง <laughs> ครับผมกำลังจะเรียกกุ้งพี่น้องครับบรรยากาศครับอีกสักครู่หนึ่งเรามาชมกันนะครับบรรยากาศทงไฮทงหน้าบ้านเฮาพี่น้องครับความเป็นอีสานบ้านเฮาครับบอกนี่ล่ะพื้นที่ที่นะฮะโอ้ถึงใจได้การเลย นะครับธรรมชาติทงไฮทงหน้าบ้านเฮา นะครับผม
เอาคือว่าใส่คู่
เอาละไอ้ว่าไปเรียนร่วมอยู่กับคำแพงไป
ตาฝนบ่ดีเลย
ครับผม
กระหม่อมยังบ่หุ่มอยู่
หมูหมึกกุ้ง
หมูบึกกุ้ง
หมูหมึกกุ้ง
หมูบึกกุ้ง
กึ่มจะไหนกุ้ง
คือบ่ฟ้ามันกึ่มบ่
เอาฝามันกึ่มไป บรรยากาศทงไฮทงหน้าเฮาพี่น้องครับปอดยันดำแรงดังไฟไว้ทาไรยุ่งให้งูให้คุ้ยครับผม นะครับทั้งพี่ไปได้แน่นอนเรียกแล้วเราไป เรียกกุ้งนี่ฮะ
ได้แล้ว
ไหนเอ่ย
มันยังก็มีหัวเพียง ทิมพิษหมองบ่เพิ่นนี่
รู้ล่ะ พี่น้องครับเบื้องตัวกุ้งครับผม กุ้งเป็นๆครับผม แต่การเลยนะฮะ เอามาซีแท่งแต่พี่
มันจังสิออก ตาไปตามันเท่านั้นใช่ไหม
นะครับผม เอาไปล่างอาจารย์ปองมาเนี่ย
เบิดแล้วบ่
เบิดแล้วครับ
ใส่ด้วยอาจารย์ปองเบื้องตัวกุ้งเนี่ยบอกละ พี่น้องครับขาวอ้วยสวยอยู่พี่น้องแก้ว หลังจากที่เลือกกุ้งมาแล้วพี่น้องครับโอ้โห กุ้งสดๆนะครับขออย่าบัดคำเด้อพี่น้องครับ นะครับอาจารย์ปองกำลังกินสร้อยหอมนะฮะผมมีมือพักมือมีบักลิ้นไหม
นะครับ
มันเฮาเอิญภาษาไทยเอิญยังก็มาลิ้นไหมบ่
มาอย่างนี้
แล้วก็มะถั่ว
มะนาว
นี่ก็มะถั่วพูดถึงมะถั่วยอดเชฟยกเนาะแต่ว่าเชฟยกปัจจุบันเพิ่นไปทำงานพี่น้องครับไปเฮ็ดงานอยู่ต่างถิ่นนะครับผมแล้วก็มะนาวแล้วก็มะหอมบัว
ครับ แม่ครับ
มะหอมบัว
มะหอมแดง
มะหอมแดงนะครับผม
มิตรมะ
ยังเกาะเพกาปฏิผู้จัดการ
ใช่ใช่
ห่วยบ้านคนเออบอกลิ้นไหมนี่มาลิ้นไหม
มาลิ้นไหม
เค้กอะ
สักครู่มาปรุงพี่น้องครับ มาพี่น้องครับเข้าสู่กระบวนการการปรุงและพี่น้องเด้อขออย่าบัดค่ำกับผมนะครับมาครับพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องฟังไปครับผมนะครับเราจะก้อยกุ้ง
สวัสดีครับ
นะครับ
วันนี้ครับผม เอาน้ำมาก่อนนะจานปองเนาะ
ครับ
น้ำยังมีอยู่พี่น้องขออย่าเด้อ เอาไม่ละล้างเลยมาพี่น้องครับเข้าสู่กระบวนการการปรุงพี่น้องเด้อขออย่าบัดค่ำครับผมนี่คือเราจะก้อยกุ้งครับเมนูวันนี้ครับผม ทั้งนี้มักใส่หอมก่อนนะพี่น้องนะฮะครับผมใส่หอมไปเลยครับผม นะฮะมาจากปองมานะฮะ
สุรสครับ
รสครับอย่าใส่หลายพี่น้องเอาใส่พอดีพองามเพราะว่ามันบดีใส่หลายบดีครับ <coughs> นะครับมันบ่แซ่บใส่หน่อย
ขี้ผงครับ
ที่ป่นครับ
ข้าวคั่ว
โยนบานนี่เนี่ยอาจารย์ปองครัวเองพี่น้อง
ขอยังตำเองครับ
ตับเอง เพชรเพชรต้องถึงใจ
อุ้ยนี่นะครับแม่น
นี่ครับข้าวครัวพี่น้อง
สวัสดีครับ
นะฮะ ปลาร้าครับปลาร้า
พอ
ขออยากเด้อ
ปีไปก่อนที่ดูขวบ
เดี๋ยวเข้มพี่น้อง มะนาวครับ
ใส่ลงไปอยู่ติดลงๆได้แบบนี้ หนังจีดๆจังหน่อย คนก่อนมาครับ
เดี๋ยวอีกเพียงนึง
เดี๋ยวหน้าบ่ต้องกิน
พี่น้องมาเบิ้งครับ จะบอกกับครัวมาพริกมากพ่อ กับครัวมาพ่อมาละ
ตกว่าพ่อ
แอน น้ำปลานิดหน่อย
น้ำปลานิดหน่อย
อ่ะ
กินมั้งครับผม
ก็อย่าบักคำเด้อ เดี๋ยวครับเบิ้ง นะครับขออยากชิมนะครับที่สอนมาจากบ่มีเนาะ มีเนาะ
เอาละครับ
โอ้ย
เฮ้ยพ่อยัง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 
นี่มันนี่เดี๋ยว
พ่อครับพ่อ พ่อครับพ่อ อันนี้ต้อง
ได้ครับ
จุ่มไงพ่อเด้อ
เดี๋ยวหัวบีก่อน หัวลูกไส้ เดี๋ยว อย่าตักก็ไปหน่อย เรียบร้อยพี่น้องครับโอ้โหกับมือนี่ กุ้งเต้น
เนี่ยครับมันเศร้าเต้นนะครับ
พ่อครับพ่อพ่อ
มันเสียบ
ยังลูก
อันนี้เจอง่ายนะครับพ่อ
ครับผมผมลืมลูกผมลืมอาจารย์ปองมานี่ลุย
ครับ
ครับ
อ่ะ
ผมครับ
พ่อ
เอาเลยเอาเลยลูกเอาเลยพ่อถึงอยู่ มาพี่น้องครับโอ้ยพี่น้องเดี๋ยวข้ามกินเขาด้วยพี่น้องเด้อมากินเขาน้ำกันครับ
ครับ
ครับผม
ครับผม
แซ่บบังพ่ออบีจิ้มของพ่อบีก่อน เลี้ยงลูกกิน
อืม อืม อืม
บักลิ้ไม่บันเดียว
เนี่ยครับ
พี่น้อง
ครับ
มาด้วยครับโอ้บ่ได้กินโดนแล้วครับ
อืม
คำนี้แด่ FC ทุกท่านนะครับที่อยู่เมืองนอกเมืองหน้า ถ้าไทยต่างถิ่นหากินไกลบ้านสุดๆและพี่น้องเด้อขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องบรรเทาชาวอีสานพัดถิ่นหากินไกลบ้านทุกๆหม่องบอลคอยปลอดภัย ลำลำรวยอย่าเจ็บอย่าจนอย่าติดโควิดพี่น้องเด้อภายในที่แล้วขอให้หายไวเป็นกับผมขอให้ได้กลับมาเยี่ยมยามนะครับบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อจวดกับผม นะครับ ต้องเสียง
ต้องเข้ากันครับบริไม้กับก้อยกุ้งของผมเนี่ย ผมกับสวมเนี่ยเข้ากันแน่นอน
เอาลูกเอา ครับอาจารย์
ครับ
มาพี่น้อง มากินด้วยกันครับ
ครับผมทำเลยครับผม
FC ตัวบอกมาได้พี่น้องเด้อโอ้เฮียเฮีย หอมแดงครับ อะไรพี่น้อง แค่นป่ะ
บ่ว่าคืนลงอยู่
บ่ มาพี่น้องมา โอ้หากินยากนะครับ บ่ลงน้ำเนี่ย บ่ลงก็ได้กินมีหมองไก่
นั่น
หาดคู่เดืออุบลเนาะ
ครับโอ้
หาดคู่เดืออุบล
ครับ
จบ
วันนี้มากินก้อยกุ้งนำกันนะครับวันนี้
ครับครับ
ก้อยกุ้งกับบักดินไม้กับบักถ้วยเข้ากันดีๆฮะพริกหน่วย
พริกหน่วยไม่อยู่เฮีย
ครับทำเลยครับผม
เนี่ยหาก่อน
สิ ไปทางคุณครับผม ไปครับผม
เจ๊ง
อืม
สวัสดีพี่น้องครับ มากินกันนะพี่น้องเด้อแก้ว นะครับขอคำนี้ครับ โอ้ข้าวไหลครับไปกินโดนแล้ว
ครับครับ
หัว ใส่ไปกับน้องมาเด้อพี่น้องเด้อโอ้ขักไปครับ เอาละ
ครับผมครับ
ผมบอกไง เอา แซ่บหลายพี่น้องเอ้ยว่าเผ็ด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  พอเบียกกับสูตายเนาะ คักหลาย ไม่ใช่อาจารย์ฟองเผ็ดสิ มารีใหม่กับเผ็ดได้จาน
นะครับ
หอมแดงกับเผ็ด
ครับ
ได้ก้านเบิดติ <laughs> เบิดติดอีหลีพี่น้อง
เสียบครับเสียบไม่จะเบิด
ปาด อุ้ย มังก้อยกุ้งพี่น้องเอ้ยก้อยกุ้งเต้นในก้านนี้ครับผมคักหลายครับสำหรับเมนูมื้อนี้กับก้อยกุ้งเต้นคงเสียรับพระจากแฟนคลับแค่เพียงนี้พ่อ
ครับ
พ่อกับแม่เมื่อนาพ่อน้องเห็นเมนูใดโอ้ จะคุยกันเนาะอาจารย์ปองเนาะยินดีสบายขอบคุณหลายสบายดีเจ้า โอ้โอ้โอ้
ได้
ไปแล้วพ่อพี่แล้วนะพี่น้อง
พี่ยังไม่เพียบ
แสบหลายครับผมเอ้ยบ๊ายบาย
ครับ
โอ้พี่น้องครับบงกุลเต้นกับผม แสบๆกับผมของแสบเลยกับผม ไม่ใช่อาจารย์ อาจารย์เขาตาที่ พี่น้องครับผมเต้นเลยครับผม
อยากให้